โค้ชนะครับมั่นใจในระดับไหนครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมใหญ่เจอกับอาร์เซนอลของอาวต้าคิดว่าสิดักทางหรือว่าแก้เกมหรือว่าสิเล่นรูปแบบใดครับ ผมมั่นใจในขุมกำลังที่มีอยู่นะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนซ้อมตามแผนทุกอย่างครับผมไอ้นุ่มเตโอกับ อูกาเต้มีความฟิตในระดับใดครับโค้ชครับผมถึงลงได้เป็นตัวจริงครับน้องทั้งสองคนกับระดับโลกอยู่แล้วนะครับผมก็มั่นใจในฝีเท้าแล้วก็มั่นใจในความสามารถครับผมนิโก้วิลเลียมบ่ได้ล่างานไปตัดอ้อยน้ำมูนี่คิดว่าสีมีที่เด็ดบ่ครับโค้ชครับผมนิโก้เป็นหนุ่มสเปนที่มีสวนกล้วยครับ <laughs> มันมีสวนอ้อยแต่มันก็มีสวนกล้วยครับผมเอาละครับโค้ชผมบ่อยากรู้เรื่องสวนหรอกครับขอให้โชคดีครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคำถามครับ ปั๊บไปเชียร์หน่อยเด้อครับผมเจอกันครับ โค้ชในผมซ้อมยิงจุดโทษที่หยังมันกระจอกจิ๊บจิ๊บซ้ำเนี่ยครับเบิ้งสิยิงไงเบิ้งครับโค้ชนะซ้อมไปซ้อมไปอย่าจมเฮ้ยสู้นี่เอาซ้อมยิงให้มันเข้าเดี๋ยวลูกมาเซฟให้มันได้นะมึงก็ยืนเบิ้งละเฮ้ยมาบักปูนซีเมนต์มึงยิงมาเลยเดี๋ยวกูปัดเองถุยน้ำลายใส่ถุงมือละมาจะโอ้ยแม่งเอ้ยเสียเหลี่ยมอีกแล้วกู อย่าเฮ็ดกูเสียหน้าเด้อบอกได้เฮ็ดกูเสียหน้านี่กูบอกให้ลงเด้อนัดต่อไปเด้อครับโค้ชครับผมเต็มที่ครับผมเต็มที่ครับเพื่อโค้ชต้าครับผม เข้ามาสิงสนามซ้อมแล้วค่อยๆย่างเล่นไปก็ได้เอ้ยนี่ค่อยๆเลี่ยงไม่ต้องเล่นเดี๋ยวชนจากนั้น เฮ้ยเกือบแล้วกูเมื่อกี้นี่มืนเปลือกหยังวะ
Welcome on what is a very pleasant day for football here at the Emirates Stadium in North London. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position.
เกมนี้เกมใหญ่เด้อเพื่อนเด้อมึงอย่าเป่ามั่วเด้อเป็นข่าวเด้อว่ากูจะเป่ายังไงก็ได้ตัวกูได้เชียร์ทีมใดแล้วกูเชียร์ลิเวอร์พูลเด้อเอาติ
เอาไอ้ไปยังก็บ่ไปจูงทีมเจ้าของมาจูงแขนหนูอย่าง
เอาก็อาจารย์เพิ่นบอกให้ไอ้จูงแขนนั่นอีหลาแหมอันไอ้ก็จูงแล้ว
เฮ้ยบ่ไปจูงแขนทีมเจ้าของเลย
ไอ้ครับเอาซีมาบ่ครับผมเอามาหยังล่ะน้องเอาแม่นอยู่กากไหมครับเอาโหดีดหูมึงเด้อ หยอกครับไอ้หยอกมึงคือหมากแกแต่ว่าบักน้อยๆนะรักดอกกินหยอกเล่นครับไอ้ครับ ไอ้เขียวมึงเล่นจิกเซนกับกูว่าเอาเล่นก็เล่นตัวเล่นอยู่ไหนล่ะเนี่ยเล่นออกไปเนี่ยก็เล่นเลยกูเล่นน้ำเนี่ยจู บอกไว้แต่ผู้ชายเล่นไปฟ้าเล่นไป สวัสดีวันพุธครับจานครับสวัสดีวันพุธ จับมือกันเป็นไงเพื่อน ไอ้ครับทอแม่อยู่บ้านเป็นไงครับสบายดีป่ะครับผมแล้วก็เบาหวานขึ้นนิดหน่อยแต่กะสบายดีละโตได้เป็นไงครับดีอยู่ครับ ประสบการณ์ชาวบ้านกลับบ้านบ่เนี่ยครับตัวเรียนอยู่ไสครับน้องประจักษ์ บ่ครับซอยโลกีดีกว่าครับโอเค
And a look at the starting
เอาละครับเกมนี้เป็นเกมใหญ่ของโค้ชแต็กนะครับอาร์เซนอลของอาลต้าไม่ในแผน 4-3-3 นะครับโอ้ยแผงเกมรับนี่สุดๆครับกองกลางนี่ก็ยังเหนียวนะฮะโอ้ยโหดอีหลีครับผมสำหรับทีมของอาลต้าเนาะครับเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโค้ชแต๊กแจกแต้มกับ 4-1-2-1-2 คือเก่าครับผม <laughs> ประตูใส่ดอลลาร์ลุ่มมานะครับแผงเกมรับโอ้โห สุดๆครับอูกาเต้นะมิดฟิลด์ตัวรับนะครับปีก2ตัวตัวจี๊ดนะบูโน่ยืนกลางแล้วก็ใส่หนาโคนะครับเนาะ ฟิตจัดโอ้ย ฟิตไว้โอ้ยนี่ฟิตแม่มันยังกระดอดน้ำลายฟงเขาตากูได้เลยบอกว่าอย่าเผาโอ้ยอย่าเผาอ้อยยังพากันเผาอยู่บอกก็บ่ฟัง กลับไปก็บ่ทัน เลยบ่ได้ขายซ้ำเอาลุยลุยน้องเกมใหญ่อย่าให้ได้ขายหนาจัดไป กูขอเตือนมึงไว้ก่อนเด้อทิศมึงจะเสียบมั่วจานเสียบจังไหนมึงไม่ได้เสียบเฮ้ยถอยออกมาก่อนอย่าไปเถียงเพิ่น มึงเถียงนะ อีกนิดเดียวกูชักใบเหลืองนะเมื่อกี้เนี่ยเสียบแม่มันซื้อเนี่ยครับเป่าหาอย่างกับจานเหนื่อยมวยหลีซีสวยหลีเจ้านี่อย่ายิ่งเกินเซนเด้อเนาะครับจานครับไอ้นับก้าวก่อนเอาถอยออกไปถอยไปถอยไปเฮ้ยสู้นี่เว้ายากถอยบ่ถอยกูตีหน้าท้องนั่นถอย อย่าเกินเซนบักได้ล่ำมาตีหน้าแข้งครับจานมันกูบอกฟังกูเนี่ยกูมันเซียวสูด้เนี่ยครับ ขอย่องลงไปกดโค้งโค้งจะมาโอ้ยเรดาร์เสีย ห่างเป็นเม็ด กดก็บ่ลงมาเอ้ย กูยุ่มใส่วสันกดแตกสั่งกูเล่นเกมรับเสียบแม่มันเสื่อนจานเป้าให้ยังครับใบเหลืองไปโอ้จานแจกใบเหลืองผมแดงๆครับมันปัญญานี่ทีมเขา บ่แจกมาแจกแต่กูกูงึด หน้าซ้ำนี่นึงเจ๊ฟุตบอลบ่มาท้ากับตีปิงปองหมดนะครับจานซีซวยหลีมาแจกใบเหลืองผมเฉย เอาละบอลเขาทางกูแล้วขอซัดจะมาดูมันปัดแม่มันได้ยังไงวะ เอาบอลยังอยู่กับแมนอยู่กูซัดตรงนี้เรียบร้อย ก็บอกแล้วว่าอย่าเผาอ้อยอย่าเผาอ้อยอย่าเผาอ้อยศูนย์ระบายอารมณ์ใส่อาร์เซนอลนี่ละ ขอหาเผาอ้อย
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, and it makes the striker's job so easy. All he has to do is make the right connection. It's a
เห็นว่าผมน้องไม่อายุหน่อยๆนะผมนิ่งคมเท่าใด <laughs> บสันมาลิดบ่ซื้อผมไปหรอกครับ <laughs> เฮ้ยผมเอลิกครับอย่าเผาอ้อยครับผมขอลอง กี่ฝุ่นมันไหลครับ <laughs> ครับตบมือคนที่บ่เผาอ้อยนะครับ ครับ ทางบ้านผมมันเผาแล้ว <laughs> ผมบ่ทันครับ เอาละวันไหนๆกูก็เติมสูละปั้นยังบาทก็โอ้โห บ่ติดเคิร์ฟ <laughs> โอ้ยห่างไก่อุ้ยเสียดาย แต่เก่าบ่พลาดนะระยะนี่มา <laughs>
And
ไหลมาให้คอยแม่ละมุดโอ้โหจิบเปียบมันจะเลยครับ2 เม็ดแล้วว้ายพลังของการบ่เผาอ้อยครับ โอ้ยมันเกี่ยวยังกับอ้อยเนี่ยกูเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมึงบอกถึงอ้อยคักหลายแล้วเนี่ยครับไอ้ผมเหลือใจครับ เหลือใจพวกข้าเจ้าเผาครับผมเถ่าเมียอยู่บ้านกวดเฮี้ยนมือละ5 รอบครับขี้ฝุ่นเต็มคืออยู่ครับผม บอละศูนย์ครับ จอยแบบตอกส้นอีกต่างหาก สนองให้อายเรา โอ้สวยครับทรงสวยครับไอ้ละมุดครับยา สองลูกแล้วครับ
So they need to get tighter here. Well, that's going to be all for the
กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครึ่งแรกครับผมแมนยูนำอาร์เซนอล2-0ครับผม กูยืนเป็นสักกระเบือไผส่งมาให้ ยืนหน้ารออยู่บ่เห็นกูบ่สัว ผู้สาวซื้อโอเลี้ยงมาฝากมาเพื่อน เมื่อแรกรักน้ำต้มผักยังว่าหวาน คันสุดที่พากันเล่นได้สำนีไปหาเฮ็ดไห่เฮ็ดนาพวกนั้นบ่ต้องมาเตะฟุตบอลกูศูนย์ถ้วยซ้ำที่แซ่ไว้บ่ต้องล้างนะที่รักเดี๋ยวเฮาจัดการเองโอ้ย กูเลยอิจฉาบักพ่อหนุ่มข้างรักได้กูใหญ่เห็นว่าให้ย่วยย่วยมาหากูเด้อ เติมแม่ละมุดจะแทงให้เพื่อนได้เลยเพื่อนเดี๋ยวกูจบสกอร์ไปปัดแม่งเล่งได้อยู่สูงไม่ตาบ่สูงก็ปล่อยเขายิงกูคักแท้ ยืดปัดแขนแทบเข็ดเอ้ย
Playing his best week in, week out. It's a really good move for everybody.
เลาะริมเสียนยิ่งเองแม่งกูตอกสดในหมูก็ได้ตัวโอ้ยหวานจ้วยค่ะ ลูกที่3เป็นของผม ละมุนให้รุ่นครับ สุดยอดละมุดเพี้ยนโอ้น้องสุดยอดวะโอ้ยต้องขอบใจบักมันใจบอลหมดนะครับ สุดยอด โอ้มึงคิดได้ยังไง ตอกสนอีกแล้ว ไหลเข่าคอขนาดนี้ก็จบสกอร์เท่านั้นล่ะครับผม สะใจ คือว้ายสะใจครับ นำ 3-0 แล้ว
Premier League action on EA TV.
ใจไม่ผมเลยครับผมอยากแฮตทริกครับโอ้โหปัดได้ยังไงวะโอ้ยเสียดายเขาสุดอยากเล่นสู้กับเมื่อบานซะสูงมือ เหยียดปัดสุดความสามารถกูอีกแล้ว เบอร์ 10ออกเบอร์ 9เขาครับเปียวหลายโตครับเปียวหลายโตเอาเลยเราเปลี่ยนกันไปข้อสนิมนะวะไปโชว์น้ำเนี่ยขอโชว์นะครับ ผมยับไปแล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเอง ผมจะนอนสั้นโชว์มาไม่ไหลให้โมยิ่งเงินดึกซ้ำเมียมันซื้อเดียวครับ ฝากเบนจามินเจ็ดโกไว้ในหัวใจนะครับผมเบนจามินเจ็ดโกครับผม ลงมาบางยานี่แหละครับ สุดยอดน้องโอ้โหโคตรคมว่ะ
When you look at this again, there's two things wrong defensively about First of all, the goalkeeper should not be carrying it into a dangerous area, and the defenders have to
จังหวะแรกกูเซฟได้จังหวะสองกูบ่ทันแล้ว <laughs> โดดจนพุ่งจนสุดเบิดแรงแล้ว จำชื่อผมไว้ดีๆ เบนจามินเชสโกครับ
And this, Jesus.
ไหลมาเนี่ยนะจากกูซัดแม่งนะพี่ก็ได้ตัว <laughs> เข่าเสยวะ <laughs> ได้ลูกนึงก็ยังดีเพื่อน <laughs> ดีใจซัดแม่มันซื้อเนี่ยละครับ <laughs> โอ้ยเขายิงอยู่ฝ่ายวัดพุ่นนะก็ยังเข่าอยู่เนาะก็สุดเนาะ เปลี่ยนออกส่งได้แค่อาลงไปเฮ้ยวางยานี่ติดประมาทไปหนึ่งไปไอ้ไปเจ้าไปเฝ้าไปคอยก็เมื่อยแล้วนะไปดันขึ้นเล่นก็ได้ไอ้ดันแม่นเนี่ยกูเป็นประตูป่ะแม่นวะครับผมลืม เอาละระยะนี่กูลองส่องมึงโอ้โห ปัดได้ยังไงวะเฮ้ยเนี่ยปล่อยมันยิงมาไหมน้องปล่อยมันยิงมาไหม เอาซ้ำอีกดอกหนึ่งกันนะเอามันได้สิยิงเอายึกยักยึกยักเอาจังไหนกูขอซัดอีกปัดอีกโอ้โห สะใจวะกูเด็กแค่อ่อนแน่เฮ้ย กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนยูชนะอาร์เซนอลไป4-1ครับผม มาไอเดครับมากอดนะครับ ยินดีต้อนรับกับแมนเชสเตอร์ครับ ก็ต้อนรับมึงคือกันละโซ่ครับไอ้ สุดยอดเอาลุกลุกสู้บ่ได้ก็ลุกอย่ามาส่ายหัว ไปสอบมาไหมสุดยอดครับไอเดครับคิดฮอดหลายครับโอ้ยผมก็ยิงครับผมเจ็ดโกยิงกันครับผมคันเขาสิฮักนั่งกินข้าวซื่อๆกับฮักเพื่อนเข้าใจบ่ ตามมึงว่าละ
The right result. He should be happy with today.
ฟ้าวมาเดี๋ยวนี้พวกมึงมาทุกโตเลยทุกบักเลยเข้ามาเดี๋ยวนี้มึงเจอกูแน่มือนี่โทรทัศน์ห้างแท้ละกู นะครับโอ้ยชนะอาร์เซนอลคือมันคือทรงเฮ็ดหน้าตึงเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> มีแอบยิ้มเล็กน้อยถึงปานกลางอีกต่างหากเฮ้ยเอาจังได้ก็ย่องลูกทีมให้ผมฟังนะครับผมนี่เพิ่งเป็นเกมแรกที่เจอทีมใหญ่เพิ่งเริ่มต้นนะครับก็บ่อยากพากันเหลิงหรอกครับแต่ก็อยากได้แชมป์ครับขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์ครับผมขอบคุณเช่นกันครับโค้ชแต๊กโชคดีครับครับผม